ข้อ สิบสอง สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุม C เป็นมุมฉาก ถ้าความยาวด้าน เอ บี เท่ากับ C เล็กหน่วย ความยาวด้าน เอ ซี เท่ากับ B เล็กหน่วย และความยาวด้าน บี ซี เท่ากับ A เล็กหน่วย จงหาว่า C กำลังหกลบ A กำลังหกลบ B กำลังหก มีค่ากี่หน่วย มีค่าเท่ากับเท่าใด แล้วเขาให้ช้อยมาสี่ช้อย ดังนั้นข้อนี้เดี๋ยวพี่จะไปลองวาดรูปกันก่อน เรามี เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก C เป็นมุมฉาก แล้วเราก็เติมความยาวด้านลงไป ก็อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราก็จะได้ความสัมพันธ์มาว่า A เล็กกำลังสองบวก B เล็กกำลังสองจะเท่ากับ C เล็กกำลังสอง อ่าแล้วข้อนี้มันมีกำลังหกกำลังสอง สูตรที่น้องจะต้องรู้เพิ่มเติมในการทำโจทย์ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกำลังสองสมบูรณ์กับกำลังสามสมบูรณ์ อ่าเราก็พูดไปในหลายข้อแล้วนะกำลังสองสมบูรณ์ก็คือ x บวก y ทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ วาย บวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองหรือบางคนอาจจะท่องเป็นหน้าบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น x ลบ y ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองหรือที่ท่องกันว่าหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ถัดมาเราจะมาดูกำลังสามสมบูรณ์ กำลังสามสมบูรณ์ก็คือ ถ้าเรามี x บวก y ทั้งหมดกำลังสามสูตรนี้สำคัญมากต้องท่องให้ได้เลย มันจะได้เป็น x กำลังสามบวกสาม x กำลังสอง y บวกสาม เอ็กซ์ วาย กำลังสองบวก y กำลังสามหรือใครจะท่องเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามเท่ากับหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามก็ได้ แล้วมันก็จะมีสูตรลบเช่นเดียวกัน จะเป็นดังนี้ สูตรพวกนี้มันเกิดมาจากการคูณกระจายเข้าไป แล้วมันจะได้คำตอบที่เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม เขาก็เลยมักมาท่องเพราะมันใช้บ่อย โอเคนะ กลับไปจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์กับกำลังสามสมบูรณ์ให้ได้ โอเค พอเรารู้สูตรเสร็จ เราก็มาดู ข้อนี้เขาอยากได้ c กำลังหก ลบด้วย a กำลังหกลบด้วย b กำลังหก พี่ก็ต้องไปหาก่อนว่า c กำลังหกอ่ะมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ น้องก็ต้องมองว่าเรารู้ว่า c กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ แต่เราอยากได้ c กำลังหกน้องก็มอง c กำลังหกเป็น c กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามไง แล้วพี่จะเปลี่ยน c กำลังสองเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสอง ดังนั้นเราก็ต้องหาว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้จุดยากเลย อ่ะ พี่ก็มาเขียนสูตรก่อน สูตรของ x บวก y ทั้งหมดกำลังสาม แล้วพี่ก็เขียนเราอยากได้เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดกำลังสาม ก็จะได้ว่าเราต้องมอง x มีค่าเป็น a กำลังสอง มอง y มีค่าเป็น b กำลังสอง แล้วเราก็กระจายออกมา x กำลังสามก็จะกลายเป็น a กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสาม บวกด้วยสามคูณ x กำลังสองก็คือ a กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็คูณกับ y ซึ่งเป็น b กำลังสอง บวกด้วยสามคูณกับ x คูณกับ y กำลังสองแล้วไปบวกด้วย y กำลังสาม โอเคนะ แทน x เป็น a กำลังสองแทน y เป็น b กำลังสองแล้วก็คิดออกมา จะได้เป็น a กำลังหก บวกด้วย สาม a กำลังสี่ b กำลังสอง บวกด้วย สาม a กำลังสอง b กำลังสี่ บวกด้วย b กำลัง หก อ่ะพอเราได้ c กำลังหกมาแล้ว สิ่งที่โจทย์เขาอยากหา มันคือ c กำลังหก ลบด้วย a กำลังหกลบด้วย b กำลังหกเราก็แทนค่า c เข้าไปก่อน แล้วเราก็ลบ a กำลังหกกับ b กำลังหกเข้าไป ซึ่งเราจะเห็นว่า a กำลังหกจะตัดกันไป และ b กำลังหกก็จะตัดกันไป เหลือแค่ สาม a กำลังสี่ b กำลังสอง บวกด้วย สาม a กำลังสอง b กำลังสี่ แล้วเราก็ไปมอง พี่มันไม่เห็นตรงกับช้อยไหนเลยอะแปลว่าเราจะต้องจัดรูปต่อ อ่ะพี่ก็ดูในสองอันเนี้ยมันมีตัวร่วมเป็น สาม a กำลังสอง b กำลังสองไง งั้นพี่จะดึงตัวร่วมออกมา พี่จะเหลือเป็น ด้านในตัวแรก จะเหลือเป็น a กำลังสองบวกด้วยตัวหลังคือ b กำลังสอง แล้ว a กำลังสองบวก b กำลังสองมันก็คือ c กำลังสองอ่ะพี่ก็จะแทนเข้าไป พี่จะได้เป็น สาม a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสองซึ่งมันก็คือสามคูณด้วย a b c ทั้งหมดกำลังสองจะตรงกับช้อยสอง โอเคนะข้อนี้ เราต้องหาความสัมพันธ์ของ a b c ออกมาก่อนว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเป็น c กำลังสอง แล้วเราก็ดูในสิ่งที่โจทย์เขาต้องการหา ในโจทย์เขามันเป็นถึงกำลังหก เราจะทำกำลังสองให้เป็นกำลังหกเราก็ต้องยกกำลังสามเข้าไป เราก็เลยมาทวนสูตรเกี่ยวกับกำลังสองสมบูรณ์และกำลังสามสมบูรณ์ แล้วเราก็ใช้สูตรนี้แหละมาหา c กำลังหก พอเราได้ c กำลังหกมา อ่ะ c กำลังหกเรามองจาก c กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามนะแล้ว c กำลังสองเราเปลี่ยนเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองเราจับตัวนี้ไปยกกำลังสามจะได้ค่า c กำลังหกออกมาแต่สิ่งที่โจทย์หามันไม่ใช่ c กำลังหกมันคือ c กำลังหกลบ a กำลังหกลบ b กำลังหกเราก็จับมันลบเข้าไป พอลบเข้าไปเสร็จ เราก็จะพบว่าผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยมันไม่ตรงกับช้อย แปลว่าเราก็ต้องจัดรูปต่อพี่ก็ทำการดึงตัวร่วมแล้วจัดรูป เราก็เลยจะได้ว่าผลลัพธ์สุทธิจะต้องตอบช้อยที่สอง ข้อนี้ค่อนข้างยากเลยนะ เราก็ต้องไปฝึกทำอีกทีนึงที่บ้านอีกครั้งโอเค ก็อย่าลืมไปทวนกำลังสองสมบูรณ์และกำลังสามสมบูรณ์มาด้วยเพราะว่านี้เดี๋ยวได้ใช้ต่อในอนาคตทั้งม.ต้นและม.ปลายเลย
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย